เอาละฮะก็สวัสดีชาว Dr.stone ทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมต่อ NEKO MIMI บรรยายเมะ วันนี้ผมจะมาสรุปเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่ 171 ความเดิมตอนที่แล้วมิซึคาเสะลอบขึ้นเรือเพอร์ซิอัสสำเร็จเพื่อช่วยกินโล แต่สแตนรีก็จับได้อยู่ดีนั่นแหละ เขาจึงเค้นถามซะเลย โดยใช้ปืนขู่ว่าพวก senku เนี่ยไปไหน กินโรเห็นดังนั้นกลัวว่ามิซึคาเสะจะตาย เลยเผลอบอกสถานที่ senku ไปอย่างไม่รู้ตัว ส่วนฝั่ง senku เองก็ได้มีการพูดคุยเรื่องแสงสีเขียว เซโนได้ยินด้วยก็เลยขอแจมอีกคน แต่ก่อนจะเข้าเรื่องถ้าท่านผู้ชมรู้สึกว่าชอบช่องนี้ ท่านก็สามารถสนับสนุนช่องผมได้ที่ตู้บุญเติม และ True Wallet ตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลย และผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าจากที่ผมอ่านตอนนี้มา ผมบอกเลยว่างงมากๆ ซึ่งบางทีผมอาจจะอธิบายให้ท่านผู้ชมไม่เข้าใจก็ได้ โอเค เข้าเรื่อง senku ได้เปิดแผ่นเสียงที่เบียคุยะเคยบันทึกไว้ให้เซโนฟัง เซโนเองก็เข้าใจแล้วทำไมถึงมีเชื้อสายเบียคุยะรอดจนถึงปัจจุบัน หลังจากที่เซโนฟังเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับเบียคุยะไปทำให้เขากลับมาชื่นชมในตัวเบียคุยะอีกครั้งว่าเบียคุยะเนี่ยเป็นชายชาตรีใช้ทั้งความรู้สึกและเหตุผล แม้จะเดินหน้าอย่างสับสนเขาก็ยังยิ้มได้ นั่นคือคำพูดที่ชื่นชมเบียคุยะ เมื่อทั้งสองคนมีข้อมูลมากพอทีนี้ก็เหลือเพียงเอาข้อมูลเหล่านั้นความรู้ทุกอย่างมารวมกัน แล้วแก้ปริศนาแสงสีเขียวครั้งนั้น ระหว่างที่ทั้งสองรู้สึกตื่นเต้นกับการแก้ปัญหากันไป คนอื่นๆก็แยกย้ายไปพักผ่อน คงมีแต่ฟลองซัวเท่านั้นที่ยังทำหน้าที่เสิร์ฟน้ำชาให้พวก senku อยู่ และด้วยการที่โครมสนใจในวิทยาศาสตร์มากๆ เลยอยากฟังเรื่องราววิชาการต่างๆของเซโนกับ senku สักหน่อย เลยขออาสาเอาชาไปเสิร์ฟให้เอง เพื่อจะได้แอบฟังนั่นแหละ ภาพในจินตนาการโครมเนี่ยมองว่าทั้งสองต้องประชุมมีหลักการพูดคุยทฤษฎีต่างๆ อะไรแบบนี้แน่ๆ แต่พอเห็นจริงกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเลยสักนิด ทั้งสองดันเล่นลูกโป่งน้ำกันอย่างสนุกสนานซะงั้นน่ะ โครมนี้อึ้งไปเลย ไม่ใช่อึ้งเพราะมันเล่นกันนะ เสือกอึ้งเพราะลูกโป่งใหญ่กว่าที่ตัวเองทำหาเอ้ย แต่พอดูดีๆแล้วทั้งสองไม่ได้เล่นเป่าลูกโป่งกันหรอก แค่จำลองลูกโป่งเป็นแสงสีเขียวคลุมโลกเท่านั้น โดยจุดทดลองจำลองครั้งนี้คือประเทศบราซิล ซึ่งถ้าไม่ทำจำลองแบบนี้เซโนจะไม่เห็นภาพนั่นเอง คือพี่แกจินตนาการไม่ค่อยออกอะไรแบบนี้แหละ ต่างจาก senku จะจินตนาก่อนลงมือทำ เมื่อทำการจำลองรูปแบบแสงสำเร็จ โครมเห็นปุ๊บรู้ได้ทันทีเลย ถ้าแสงมันเดินจากประเทศบราซิล แปลว่าแสงต้องโดนเท้า senku ก่อน ใช่แล้วทฤษฎีนี้มันไม่สอดคล้องกับ senku เลยสักนิด senku มันโดนแสงจากท้องฟ้าไม่ใช่จากเท้า โครมก็สันนิษฐานต่อไป ถ้าแสงสีเขียวนั้นเคลื่อนไหวช้ากว่าปกติล่ะ ซึ่งต่อไปนี้เซโนมันจะยกตัวอย่างเรื่องผีขึ้นมา ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับที่ไอโคมบอก แต่สรุปง่ายๆเซโนมันกำลังเล่นมุกทางวิทยาศาสตร์เรื่องผีเท่านั้นแหละ จากโครมที่บอกว่าถ้าแสงมันเคลื่อนไหวช้ากว่าปกติเป็นยังไงพวกเขาจึงทำการทดลองใหม่อีกครั้งโดยเป่าลูกโป่งช้าๆผลปรากฏว่ามันไม่ต่างอะไรจากเดิมสักเท่าไหร่นักแสงมันก็แค่เอียงจนถึงท้องฟ้านิดหน่อยเท่านั้นทฤษฎีใหม่นี้ยังพิสูจน์ให้เห็นอีกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงแสดงว่าสถานีอวกาศเบียกุยะต้องโคจรมาชนแสงสีเขียวด้วยเหมือนกันแต่พวกเบียกุยะรอดจากแสงนั้นซึ่งทฤษฎีนี้ไม่สอดคล้องเช่นเคย จากข้อสรุปเมื่อกี้ทำให้เซโนเกิดความคิดใหม่ๆแสงสีเขียวนั้นมันไม่ใช่แสงของจริงแต่เป็นเพียงสสารที่เรืองแสงลากคุมตามแรงโน้มถ่วงพื้นผิวโลกเท่านั้นซึ่งทฤษฎีที่เซโนพูดมามันสอดคล้องกับที่เกิดขึ้นจริงๆจากที่อนิเมะตอนที่ 16 มีแสงขึ้นที่โลก ระหว่างที่ senku กับเซโนโต้เถียงกันไปอย่างสนุกสนานภาพในจินตนาการที่โคมคิดไว้ก็ได้เป็นจริงเหล่านักวิทยาศาสตร์โต้เถียงเอาความรู้ที่ตัวเองมีมาผสมผสานกันอย่างสนุกสนานจนเกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นมาสีหน้าที่โครมเห็นนั้นบ่งบอกเลยว่าเป็นภาพที่ใฝ่ฝันมานานแสนนานระหว่างที่ทั้งสามพูดคุยกันไปโคฮาคุก็มาเสิร์ฟขนมปังสักหน่อยสภาพที่เห็นทั้งสามคนเนี่ยเหมือนกับโครมไม่มีผิดนางเลยขอตัวไม่เสิร์ฟแม่งละ กลับมาที่หัวข้อแสงกันต่อจากคำนวณของเซโนกับ senku การที่แสงสีเขียวสัมผัสถึงตัว senku นั้นใช้เวลา 56 วินาทีโครมมองออกทันทีงั้นลำแสงนี้ก็มีความเร็วคงที่สินะใช่แล้วแสงสีเขียวนั้นมีความเร็วคงที่จากนั้น senku และเซโนทำการคำนวณนำความสูงของท้องฟ้า 20,000 เมตรระยะทางที่แสงเดินทาง 56 วินาทีชั้นบรรยากาศหักเหแสง 6% จนผลลัพธ์ที่ได้มาแสงสีเขียวนั้นมีความเร็วคือ 32,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจากนั้นพวกเขาก็คำนวณต่อการคาดคะเนตำแหน่งที่เซโนเป็นหินคลื่นสีเขียวนั้นมาจากตะวันออกเฉียงใต้ 110 องศาส่วน senku โดนแสงตอนตัวเองอยู่บนตึกมองเห็นโตเกียวสกายทรีห่างกัน 7 อันกึ่งกลางระหว่างทิศเหนือกับทิศตะวันออกเฉียงเหนือ 34 องศาเมื่อทั้งสองนำตำแหน่งตัวเองและความเร็วแสงมารวมกันจนในที่สุดก็แก้ปริศนาต้นกำเนิดแสงสีเขียวจนได้ในที่สุด และนี่ก็เป็นเนื้อหา Dr.stone ฉบับมังงะตอนที่ 171 มีใครฟังแล้วงงกันบ้างไหมเอ่ยถ้าเป็นยังไงก็เม้นกันหน่อยนะครับผมจะได้รู้ว่าผมอธิบายเข้าใจหรือเปล่าสำหรับใครที่ถูกใจช่อง NEKO MIMI ก็อย่าลืมกดติดตามหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Subscribe และใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์และแบ่งปันความชอบของคลิปนี้ไปให้คนอื่นดูและติดตามช่องผมไปอย่างยาวนานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้ารายโยดาเซตไลน์